รู้หรือไม่ ว่ามหาลัยศิลปากร
มีที่วิทยาเขตเพชรบุรีด้วยนะ
และสาขาการจัดการการท่องเที่ยวคณะวิทยาการจัดการนะคะ ยังมีวิชาหลักๆได้แก่จิตวิทยาการบริการมัคคุเทศก์และยังมีการออกทริปทั่วทุกภาคอีกด้วยค่ะ และสาขาการท่องเที่ยวของเรานะคะ มีให้เลือกเรียนภาษาที่ สาม มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และรัสเซียค่ะ
น้องๆไม่ต้องกลัวเหงาเลยนะคะ เพราะว่าใกล้มอของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบค่ะ เช่น
ทะเล แล้วยังก็ยังมีทะเลเขาเตาทะเลหาดทรายน้อย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แล้วก็มีภูเขาด้วยนะคะ
น้ำตกป่าละอูก็อย่าลืมไป
ลานกางเต็นท์ป่าละอูก็มีนะคะทุกคน
มองกว้างใหญ่สีเขียวสดใส
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ของเด็กเอสยู
มาเรียนรู้ความคิดกันนะคะ